สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา
วัน
วันนี้เราจะมา
จะ
ไป
รีวิว
รีวิว
เลย
องุ่
องุ่น
น
องุ่น
เคียว
เกียว
แล้ว
โฮ
โฮ วันนี้เราก็จะมารีวิวกินกันนะครับ
แทนไม่ต้องพูดครับ
เอ้า แกะง่ายมากเลย
นี่
แทนไม่ต้อง
นี่ก็จะเป็นซองอย่างนี้นะครับ
แกะง่ายมากเลยเนี่ย
เราจะมาเริ่มแกะกันเลย แกะแค่ถุงเดียวก่อนนะครับ
โอเค
มาดูกันเลย
มาดูกันเลยนะครับ
ก็จะเป็น
มาจิ้มฟันล่ะ มาจิ้มไฟล่าสุด
แล้วก็จะต้องแกะอีกครั้งนะครับเพราะซีลมา
มาจ้า
มาแกะยาก
หยุด
เสียงดังไหม
หยุดเดี๋ยวเคาะ
มันแกะหน่อย ก็ ก็เทเอามาจิ้มฟันมาร้อนก่อนเลย เอาคนละอัน
โอ้เดี๋ยวกูจะแกะ
อ่ะ
เอาแกะเลย
คนละอัน
อ่าคนค่ะเอาไปแคะฟันก็ได้
อื ม
ขอแคะฟัน
อย่าเจี๊ย
อย่า
นี่นะฮะ
ของกินไม่ใช่ของเล่น
เป็นลูกโป่งเลย
หุ้ยเด้งเด้ง
อุ้ย โอ้ อันนี้แตกแล้วดู ก็ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
แตกเลยดึงออกมาแตกเลย
กินอันที่มันหล่นกับลูกนะ ขุนพลหยุด
อ่ะจิ้มเลย
ดูนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
กินได้เลยครับ กินได้เลยครับ
ดึงลง
อ้าว
อืม อร่อยมาก
อ้าวอันนี้ อันนี้มันต้องจิ้มแล้วแหละ ถึงเวลาจิ้ม
อืม อร่อยครับ
โอ้
ดมอ่ะอ้าวเยลลี่รสองุ่นครับ
หล่น
อะไรอะไร
อุ้ย
เอง
อืม
ใครยังไม่ได้กิน
กินหมดแล้วมันมีหกลูก
อืม
มีหกลูก
ดูนะครับก็
มันคือปีโป้รสองุ่น
มันเป็นปีโป้รสองุ่น
แต่มันจะมีความหนึบหนับแล้วก็หวานกว่า
มันเป็นปีโป้รสองุ่นนะคะ
แล้วรสชาติก็จะมีความอร่อย
เอาจานไว้ละ
มาก
กินถุงเดียวก่อน
ก็ลองกินอีกชิ้นหนึ่ง
มันก็
โอ้
มันมันไม่มีขนมลูกโลกหรอกครับ
นี่ไง
ไม่มีขนมลูกโลก
นี่ไงแกะอีกอันเลย
อ้าแม่แม่แม่
พูดต่อพูดต่อยูทูบเบอร์พูดต่อ
แล้วก็อันนี้คือขนม
พอก่อนกินถุงเดียวก่อน
ลูกโป่ง
อืม
ขนมเกียวโฮแบบ
เดี๋ยว
เกียวโฮ
เก็บไปทิ้งขยะด้วยครับ
องุ่น นะครับ
โอ้ มีความเหนียวมากนะครับดู
ขอกินหน่อย
ถุงมัน
ใช่ครับ
กินอีกเหรอ
กินอีกนะฮะ นี่ก็เอาไว้จิ้มโดยเฉพาะเลย
อร่อยมาก
นี่ครับ
กินคนละสอง
มัน
เอาเลย
ชิ้น
กินคนละสอง
อร่อยมากครับเพราะ
เย่ เย่
เอาไปทิ้งด้วยนะ
เดี๋ยว เพราะไข่เทมันมันจะแตกก่อน
เอาไปทิ้งด้วยนะลูก
โอ้เนี่ยหนึ่งแม่ขอ
นี่นะฮะ
คุณขอสองอัน
เดี๋ยวจะจิ้มโชว์เลย
คุณอยากลองกิน
ดูนะฮะ ดู
เฮ้ยอ่าอ่านะคะพี่คุณได้สองอันนะ
อะ
อ้าวทะเลาะกันแล
หนู
้
คุณเอาอันเดียว
วเอาสามเลย
เอาอันเดียว
ไม่อัน
พี่เจอยังกินสองอันได้เลยตอนนั้นอะ
เอาตัวไหนช่วยกินสองอันอะนี่นะฮะ ดู
นี่ไง
อืมพี่เจ้าบังหนึ่ง
นี่นะฮะ โอ๊ะตก
เราต้องเสียบ
มันก็จะเสียงเปาะไม่
นี่นะคะนี่นะครับ
อีกอันนึงเอาให้แม่
นี่
กินเลยลูกกินเลยแม่แม่ปีใหม่
โอ้
เอามา
ป้อง
แบ่งครึ่งกัน
ถ้างั้น
ให้
แบ่ง
ถ้างั้น
คุณเลยให้
ครึ่งกัน
เอาอันนั้นมา
คุณเลยให้คุณไปเลยให้คุณไปเลยเดี๋ยวทะเลาะกัน
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
ถ้าจะเจาะก็เจาะใส่ตรงนี้
จบแล้วคลิปนี้จบแล้วทะเลาะกันขนาดเนี้ย
อร่อย
จิ้มลงไปมัน
นี่ฮะ ก็จะเละๆหน่อยมันจะเหนียวมาก
อืม
นี่นะครับ
จะเหนียวมากนะครับ ก็จะมีฟอง
พี่นะคะนายถูกค่ะ
รูปรูปนี้เหมือนมะเขือเทศเลย
จะมากินกัน ใช่ครับ
เว้ย มันเด้งๆอ่ะ
อร่อยกว่าเยลลี่ลูกโลกกับเยลลี่ลูกตาอีกค่ะ
หรออร่อยกว่าเยลลี่ลูกโลกแล้วก็เยลลี่ลูกตาอีกเหรอ
เยลลี่ลูกปลาที่เดี๋ยวว่าอร่อยกว่านะ อืม อร่อยถ้าเข้ากัน
อ้าวทำไมนั้นมันหล่นอยู่พื้นล่ะลูก นอนแล้วเป็นยูทูบเบอร์อยู่
อืมของใครของเจ้า
รสชาติก็อาจจะแตกต่างหน่อยครับ เพราะว่าอันนี้ก็
ก็ยอมกินสองตัว
สวัสดีเด็กๆว่าไงคะยูทูบเบอร์
แค่กินสอง
อี
เอาเหมือนกันพอ
กินหมดหรือยังคะกินหมดแล้วบ๊ายบาย
องุ่นเกียวโฮมัน
บ๊ายบายท่านผู้ชมกินหมดแล้ว
สำหรับคืนนี้ก็
ยังยัง
เท่านี้นะครับ
แทนอย่าบังกล้องสิลูก
เดี๋ยวกินไว้ก็เท่านี้นะครับ
โอ้ย พอเละเลยเละเลย
ก็แค่นี้แหละวุ่นวายวันนี้
เนี่ยพี่น้องบ้างมาทำทีแล
วันนี้ก็มีเท่านี้สวัสดีค้รับ
ว